คุณเคยรู้สึกหงุดหงิดหรือรับไม่ได้กับนิสัยตัวเองบ้างไหมคะ นิสัยที่คุณรู้อยู่แก่ใจว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดี และลึกๆแล้วตัวคุณเองก็ไม่ได้อยากมีนิสัยที่แย่แบบนี้ แต่ทว่าจะทำยังไงได้ล่ะคะ ก็เลิกไม่ได้สักทีนี่นา แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่คนเราเนี่ยจะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้เหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะเรามีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะต้องวางแผนอะไรบ้างนะคะ เราต้องเจอกับอะไร แล้วก็เราพร้อมแค่ไหนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่นะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือเป้าหมายคืออะไรนะคะ เราต้องหาเป้าหมายก่อนนะ เมื่อมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนค่ะว่าเราจะเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนตัวเองที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเนี่ย เราจะเปลี่ยนแบบไหนนะคะ เป้าหมายที่ดีเนี่ยควรจะเป็นเป้าหมายที่เหมาะสมกับตัวเอง มีวิธีพิชิตที่จะไม่ยากเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ใช่การเลียนแบบคนอื่นด้วย นั่นหมายความว่าเราต้องรู้จักแล้วก็ประเมินตนเองเบื้องต้นก่อนนะคะ อยู่บนพื้นฐานที่เราเชื่อว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำได้ไม่ยากเกินไป ไม่เช่นนั้นนะคะ อาจจะเกิดการท้อแท้แล้วก็ยอมแพ้ไปเสียก่อนได้นะคะ ก็เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆก่อนค่ะ แล้วค่อยขยับเป็นเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น เมื่อรู้สึกว่าเริ่มสัมผัสได้ถึงความสำเร็จ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะคะ ข้อ 2 จิตใจพร้อมแค่ไหนนะคะ การที่เราคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้เนี่ยจำให้ขึ้นใจเลยว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจล้วนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะลงมือทำเนี่ยลองสำรวจจิตใจของตัวเราเองดูก่อนนะคะ ว่าเราเนี่ยพร้อมแค่ไหนที่จะเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีของเรานะคะ เรื่องไหนดีไม่ดีเรารู้ด้วยตัวเองค่ะ แต่สภาพจิตใจเนี่ยต้องเช็คอีกทีนะคะ ถ้าจิตใจอ่อนไหวก็ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบหักดิบ สามารถทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ค่ะ ลดละเลิกไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แต่ระหว่างเนี้ยก็ต้องสัญญากับตัวเองด้วยว่าจะไม่กลับไปทำสิ่งแย่ๆนั้นอีก สร้างความมั่นคงทางจิตใจทีละนิดทีละหน่อยค่ะ ไม่มีใครมาเร่งให้ต้องรีบนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องความคิดความเชื่อของตัวเองก็พอค่ะ มันมีผลต่อพฤติกรรมที่แสดงออกไปนะคะ ข้อ 3 นะคะ รู้ตัวว่าทำไมถึงติดนิสัยไม่ดีเหล่านั้นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยย่อมมีสาเหตุจริงไหมคะ มีที่มาที่ไป เราแค่ต้องหาคำตอบให้เจอ เช่นเดียวกับการที่เราเคยติดนิสัยไม่ดีบางอย่างนั่นแหละค่ะ มันก็มีจุดเริ่มต้นว่าเพราะอะไรจริงไหมคะ ซึ่งการรู้สาเหตุเริ่มต้นที่ทำให้เราติดนิสัยไม่ดีเหล่านี้อาจจะช่วยให้เราหาวิธีชนะใจตัวเองได้ง่ายขึ้นค่ะ วิธีง่ายๆก็คือเราก็ต้องพิจารณาตัวเองนะคะ โดยต้องตอบคำถามของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์ด้วย เมื่อเรารู้สึกว่ากำลังจะกลับไปทำนิสัยเดิม สาเหตุนั้นจะทำให้เราจำกัดพฤติกรรมที่ไม่ดีได้เพียงแค่เตือนตัวเองนะคะ และหาวิธีแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นที่ต่างออกไป เราก็แค่นำพฤติกรรมใหม่มาใช้ค่ะ ข้อ 4 สร้างแรงบันดาลใจอย่างยิ่งใหญ่ อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ใจล้วนๆใช่ไหมคะ เมื่อเราคิด เราเชื่อ หรือเรามีทัศนคติอย่างไร มันก็จะมีผลต่อพฤติกรรมที่เราแสดงออกมาจริงไหมคะ และส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในชีวิตด้วย ถ้าอย่างนั้นเมื่อต้องการที่จะเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีของตัวเราเองแล้วเนี่ย ก็ลองสร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาค่ะ แล้วพยายามที่จะคิดหรือเชื่อในสิ่งนั้นดูซิแรงบันดาลใจที่เราสร้างขึ้นมาจะค่อยๆขับเคลื่อนเราเข้าไปหาวิธีในการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ เสมือนพลังที่เราทุกคนมีไว้ใช้ในการผลักดันตัวเองนั่นเองค่ะ ทั้งจากความคิดและการกระทำเพื่อให้เรามุ่งหน้าไปหาเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ 5. มีกิจกรรมอื่นทำทดแทน ถ้าเราเลิกพฤติกรรมแย่ๆบางอย่างไปเลยทันทีแบบหักดิบจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเกิดช่องว่างในชีวิตขึ้นจริงไหมคะ เนื่องจากเราจะไม่ได้ทำอะไรบางอย่างที่เคยทำจนชิน จึงอาจทำให้เรารู้สึกเครียดและท้อแท้ได้ ดังนั้นเพื่อที่จะไม่ให้เหลือช่องว่าง ให้มีเวลาคิดนู่นนี่นั่นหรือคิดฟุ้งซ่านนะคะ ลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำทดแทน หรือค่อยๆใช้พฤติกรรมใหม่มาแทนที่ แทนวิธีการกำจัดพฤติกรรมดั้งเดิมทิ้งไปโดยทันที ทว่าช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นทำกิจกรรมใหม่ๆเหล่านี้ ก็ลองหาใครสักคนนะคะ หรือเพื่อนเนี่ยคอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ในช่วงที่เราเริ่มต้นนะ 6. ทำซ้ำๆจนกว่าจะเป็นนิสัย หัวใจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงตัวเองคือต้องทำมันซ้ำๆจนกว่าจะกลายเป็นความเคยชินแล้วติดเป็นนิสัยในที่สุดหลังจากที่เราลดละเลิกนิสัยที่ไม่ดีไปเนี่ย เราทำพฤติกรรมใหม่เพื่อสร้างนิสัยใหม่นะคะ ก็ต้องทำมันแบบซ้ำๆค่ะ เรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ อย่าหวังผลลัพธ์เพียงชั่วข้ามคืนนะคะ อย่าลืมว่ากว่าที่เราจะติดนิสัยไม่ดีมาขนาดเนี้ย เราก็ใช้ชีวิตวนลูปอยู่กับนิสัยไม่ดีมาตั้งนานจริงไหมคะ ซึ่งถ้าถามว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะเปลี่ยนตัวเองให้ทำในสิ่งต่างๆจนติดเป็นนิสัยได้เนี่ย มีงานวิจัยชี้ว่าเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 66 วันหรือตั้งแต่ 2 เดือนขึ้นไปจนถึง 8 เดือนค่ะ ข้อ 7 มีสติเมื่อเจอสิ่งเร้า ข้อนี้ถือว่าสำคัญมากเลยนะคะ การจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อหนีนิสัยที่ไม่ดีที่ทำมาตั้งนานเนี่ย ก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆจริงไหมคะ ก็ว่ากันตามความเป็นจริงเนี่ย แค่เริ่มต้นก็ยากแล้วจริงไหม ไหนจะระหว่างทางอีก เราจะต้องเจอกับสิ่งเร้ามากมายนะคะ ที่เป็นตัวกระตุ้นให้เรากลับไปทำพฤติกรรมแย่ๆ เราก็ต้องรู้ก่อนว่านี่แหละเป็นสิ่งเร้าที่อาจทำให้เราไขว้เขวนะคะ หรือหวั่นไหวได้ ก็ควรจะระวังค่ะ และอยู่ให้ห่างจากสิ่งเหล่านั้น มีสติอยู่เสมอที่จะรู้ตัวแล้วพาตัวเองออกมาจากสิ่งแวดล้อมตรงนั้นนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะถลำกลับไปเข้าไปทำพฤติกรรมเดิมๆได้อีกนะคะ แล้วก็ไม่บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ ต้องเชื่อว่าเราควบคุมตัวเองได้ โดยอาจหาวิธีรับมือเมื่อถูกควบคุมและทดสอบไว้ด้วยนะคะ จะทำให้เราพาตัวเองออกมาจากตรงนั้นได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อ 8 มุมานะตั้งใจ ท้อได้แต่ต้องให้อภัยตัวเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยต้องใช้ทั้งเวลาและความอดทนจริงไหม โดยแต่ละเป้าหมายเนี่ยก็ยากง่ายไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เมื่อเราตั้งใจทำอะไรมากๆ แต่ก็รู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน ความผิดพลาดก็อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ และเมื่อนั้นเนี่ยความท้อแท้ก็จะกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ มันคงจะรู้สึกคับแค้นในใจว่าพยายามมาตั้งนานทำไมทำไม่ได้ทำไมไม่ชนะตัวเองสักที การยึดติดอยู่กับความล้มเหลวไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ ล้มแล้วก็ต้องลุกให้ได้ค่ะ ให้อภัยตัวเองแล้วไปต่อ หาแผนสำรองไว้และจดจำไว้ว่าทุกครั้งที่ผิดพลาดหรือเกิดการผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย เราจะรับมือกับมันได้ดีกว่าเดิมทุกครั้งนะคะ จงเรียนรู้จากข้อผิดพลาดแล้วลุกขึ้นมาอย่างเข้มแข็งนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับบางท่านหรือบางคนนะคะ ที่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพร่างกายหรือว่าจิตใจหรือพฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะทำร้ายตัวเองและผู้อื่นนะคะ ก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ ไม่ได้จะเกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนนะคะ มันจะมีบททดสอบเข้ามาในชีวิตเรามากมาย ขอแค่ทุกคนนะคะ มีความตั้งใจจริง แล้วก็อดทนนะคะ เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เนี่ยก็สำเร็จได้ไม่ยากนะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจแล้วก็อดทนนะคะ ให้เวลากับตัวเอง ให้อภัยตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ หากคุณเพิ่งเข้ามาฟังช่องนี้เป็นครั้งแรก ถ้าคุณชอบเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ